เมนูประจำวันจันทร์ที่ 10 เดือนมิถุนายน Meal Time นมและขนมบาเอฟรุตเค้ก Lunch Time ข้าวหน้าไก่เทริยากิ ยากิโซบะ สลัดมันฝรั่ง มะเขือม่วงยัดไส้ผัก ไข่พะโล้ ซุปแครอท และฝรั่ง Snack Time ออเรนจ์คัพเค้ก และแตงโม After Snack ขนมครกสิงคโปร์ เมนูประจำวันอังคารที่ 11 เดือนมิถุนายน Meal Time นมและขนมเค้กแครอท Lunch Time สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศหมูสับ ข้าวผัดหมูหยอง น้ำผึ้งไก่กระเทียม แครอทผัดไข่ อาเกดาชิโทฟุ ซุปครีมเห็ด และแอปเปิล Snack Time สตรอเบอรี่เค้กโรลและสาลี่ After Snack ทับทิมกรอบ เมนูประจำวันพุธที่ 12 เดือนมิถุนายน Meal Time นมและขนมทูน่ามายองเนสเบรด Lunch Time ข้าวผัดแครอท ราเมนโชยุ โคลสลอว์ สเต็กไก่เนงิเลมอน ออลส์กรีนคิทเช่น ซุปผักโขม และมะม่วง Snack Time บานาน่าบราวนีสและฝรั่ง After Snack ไทยากิไส้สตรอเบอรี่ เมนูประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 เดือนมิถุนายน Meal Time นมและขนมชิฟฟ่อนใบเตย Lunch Time บะหมี่หมูแดง ข้าวผัดรถไฟ ไข่คั่วทูน่า ผักกาดขาวผัดน้ำมันหอย ไก่ทอดซอสเกาหลี ซุปผักรวม และข้าวโพดต้ม Snack Time วุ้นน้ำแดงโบราณ และแอปเปิล After Snack โอปันยากิไส้ส้ม เมนูประจำวันศุกร์ที่ 14 เดือนมิถุนายน Meal Time นมและซาลาเปาไส้ครีม Lunch Time ชาฮั่ง จับแช หมูสะเต๊ะ ผัดผักสี่สหาย นักเก็ตไก่ ซุปหอมใหญ่ และสาลี่ Snack Time ไอติมโบราณ และมะม่วง After Snack โดรายากิไส้คาราเมล